ได้ไหมพอได้รางวัลบ้าง โอเค
ได้ไหม
โอเค โอเค แต่ว่าเข้าชิงอยู่ ได้แน่นอนเข้าชิงอะไรอยู่นะโอเค
ให้แนะนำตัวเลยเหรอค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพร้อมไหม
เดี๋ยวแบบ บอกว่า
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะพวกเรา DREAMGALS
DREAMGALS มิลเลียงนะคะ
แกชนี่ค่ะ
ก็พวกเราทั้งสามคนนะคะ เป็นนอมินีในสาขา Viral Song of the Year กับเพลง Sorry นั่นเองนะคะ
อ่ะนิยาม TikTok หน่อยตอนนี้มันสำคัญยังไงสำหรับเราบ้างอ่ะเราก็ไปเสพเราก็ไปดูเราก็ไป creator ยังไงบ้าง
อาบน้ำยังดูเลยค่ะ
ก็จริงเหรอ
อยู่รอบตัวเราตลอด
เอ้ยใช่ทุกอย่างมันไวมากมันต้องดูอะไรเงี้ยหนูว่าแบบเต้นเต้นตลอด
แต่ละคน
น้องแป้งเล่นบ่อยสุดๆนี้
คนนี้เล่นบ่อยสุด
ใช่
ตอนนี้เป็นเจ้าแม่
ค่ะบ่อยสุด
เล่นจนเอวเคล็ดแล้วค่ะ
เพราะ ว่าเพลงเขาเพลงชีก็จะ cover นู่นนี่นั่นอะไรด้วย แล้วก็จะเป็นไวรัล
มีคอนเทนต์อะไรที่เราแบบชื่นชอบหรือแบบอยากแนะนำอะไรอย่างนี้ไหม
อ่ะหนูยังไงไหนแนะนำซิ
ใน TikTok
คอนเทนต์ตอนนี้เหรอคะ
คอนเทนต์อะไร
เสียงของตัวเอง
อะไรที่มาแวะ
<laughs> เล่นแผ่นเสียงของแกเชนนี่
เล่นแผ่นเสียงของแกชนี่กันเยอะๆนะคะ
เอา
มีให้เล่นกันอย่างมากมาย
cover เยอะมาก
แล้วก็เข้าไปดูฟาว่าฟาร้องเพลงด้วย
มิลลี่ไม่ทำอะไรมิลลี่ชอบทำอะไรบ้าๆบอๆตลกตลก
เต้นมิลลี่เต้น
มิลลี่ตลก
Under the Sea
ไม่เลยเลยสิ
เนี่ย
คะ
เป็นอะไร
มิลลี่เป็นอะไรตลกตลกไปเรื่อยเลยค่ะแบบว่า lip sync ของคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่
ไปเรื่อย
เต้นเต้นเต้นกับเปเปอร์ค่ะ
คือ TikTok ตอนนี้มันยิ่งใหญ่มากเรายังไง
ใช่
มันยิ่งใหญ่มาก
คือตอนเนี้ยคือบางเรื่องอะถ้าสมมติว่าไม่ได้เล่น TikTok เนี้ย ไม่รู้แหละ
เออจริง
มันไวมากนู่นนี่นั่นแบบว่า ทุกอย่างเราโอเคเราต้องเสียความยิ่งเราแบบว่าทำเพลงทำอะไรด้วย หลาย ๆ อย่างคอนเทนต์ที่เกิดขึ้นใน TikTok ก็กลายมาเป็นหัวข้อคอนเซ็ปต์ของเพลงของเราด้วย
ใช่ ต้องเรียก
ให้แต่ละคนแนะนำหน่อยสำหรับ creator รุ่นใหม่ที่อยากจะเข้ามาเป็น creator ใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยต้องทำยังไงบ้าง
อ่ะพี่ฟ้า
โห
เลย
งานนี้เหมือนตัวเองเลยคือต้องขยันลงคลิปอ่ะ
อ๋อเออจริง
มีอะไรคือแบบมีอะไรคือเล่นได้เล่น
ใช่
หนูว่า
ไปหมดเล่นได้หมด
เล่นเล่นอยากเล่นอะไรก็เล่นเลยเพราะหนูรู้สึกว่ามันเสรีมากๆ ใครจะเป็นตัวเองสไตล์แบบไหนหนูว่า TikTok มันคือพื้นที่ที่แบบให้เราได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองที่สุดแล้ว
บางทีเราสามารถสร้างด้วยตัวเราเองได้เลย
สร้างเงินได้ด้วย
ใช่ใช่มันสร้างได้นะก็คือ
อะไรเงี้ย
creator มันก็คือคนที่ creative คอนเทนต์ออกมาอะไรเงี้ยค่ะ
พื้นที่สำหรับคนครีเอทีฟ
ใช่คนคือที่สำหรับคน creative เพราะฉะนั้นอะเป็นตัวเองได้เลยหนูว่าใส่มาได้เลยแบบว่าสบายๆแค่แบบว่าต้องทำบ่อยๆแต่ต้องขยันอันนี้เรื่องจริง
ให้แต่ละคนฝาก TikTok หน่อยใครจะเข้าไปติดตามช่องทาง
ของพี่แป้งก่อนเลย
ของฝาก account ตัวเอง
ให้เขาตัวเองค่ะ
ก็ฝากติดตามแกชนี่ด้วยนะคะใน TikTok It's your girl Shani ค่ะ
ของมิลลีชื่อว่ามิลลียอมเล่นแล้วค่ะ <laughs> เป็นตั้งแต่วันแรกตั้งแต่พักก่อน จนถึงตอนนี้ก็ยังชื่อเดิมมิลลียอมเล่นแล้วค่ะ
ติดตามบ้าง
ของ Flower ฟ้าก็ flower dot ฟ้าได้เลยนะคะ ก็ไปร้องเพลงอะไรบ่อยๆ
เออค่ะ
ได้หมด TikTok
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
นะ
ขอบคุณค่ะ
มากค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปไปเลย